สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรแต้มรวม2ตัวล่างแม่นๆนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่อีกสูตรหนึ่งนะครับที่ผมชอบนะผมก็เลยเลือกมานะครับ หวังว่าน่าจะถูกใจท่านผู้ชมนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรใหม่นะครับ ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ สูตรก็มีทั้งเข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับ สูตรไหนมันจะเข้านี่ก็ไม่มีใครทราบนะครับ สูตรแต้มรวม2ตัวล่างนะครับ ในงวดก่อนนะผมก็ลงให้ไปเหมือนกันก็มีเข้าอยู่สูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ วิธีการคำนวณใช้หลักหมื่นบวกหลักร้อยบน3ครั้งนะครับ บวกหน่วยหน้าครั้งที่2บวก1คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก1นะครับ มาดูสถิติย้อนหลังงวดแรกนะครับ สูตรเข้ามาตั้งแต่งวดที่ออก91นะครับ สูตรคำนวณได้901นะครับแต้มรวม2ตัวล่างก็คือใช้หลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือ9นี่บวก1ก็ได้10ก็คือแต้ม0นั่นเองนะครับ แต่หลายๆท่านก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ งวดแรกนะครับเข้าที่เลข0นะครับคำนวณได้901ก็เข้าเลข0นะครับ ถูกเป็นงวดแรก งวดถัดมาสูตรคำนวณได้1 2 3ผลรางวัลออก85นะครับ แต้ม3เข้าเลข3งวดถัดมาสูตรคำนวณได้789นะครับ เลขท้าย2ตัวล่างออก89 8บวก9ได้17แต้ม7นะครับ เข้าตัวแรก งวดถัดมาคำนวณได้678ออก61แต้ม7นะครับ เข้าเลข7งวดถัดมาคำนวณได้901ผลรางวัลออก09แต้ม9นะครับ เข้าที่เลข9งวดถัดมาคำนวณได้5 6 7ผลรางวัลออก43แต้ม7นะครับ เข้าเลข7แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้4 5 6ออก79แต้ม6นะครับ เข้าเลข6งวดถัดมาคำนวณได้4 5 6ออก78แต้ม5นะครับ เข้าเลข5จนมาถึงงวดล่าสุด สูตรคำนวณได้789นะครับผลรางวัลเลขท้าย2ตัวล่างออก90นะครับ9บวก0ได้9นะครับแต้ม9 เข้าที่เลข9นะครับ สูตรคำนวณย้อนหลังมันก็เข้าดีหมดนะครับยังไม่มีงวดไหนไม่เข้านะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9งวดติดนะครับสำหรับสูตรนี้ มาคำนวณแนวทางงวดใหม่ในงวดวันที่16เมษายนนะครับว่าสูตรนี้จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ ใช้หลักหมื่น เลข0บวกหลักร้อยบนนี่3ครั้ง3 4 12บวกหน่วยหน้าครั้งที่2เลข9แล้วบวก1คงที่0บวก12ได้12 12บวก9ได้21 21บวก1ได้22นะครับ ได้22ดังนั้นจะได้เลข2เป็นตัวเด่นตัวแรกสูตร มันบวกไปทีละ1บวก1บวก1 2บวก1ก็ได้3 3บวก1ได้4ได้2 3 4 2 3 4จะมาตัวไหนนะครับรอดูในวันที่16เมษายนถึงจะรู้คำตอบนะครับสูตรมันอาจจะเข้าต่อหรืออาจจะหลุดก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับไม่มีใครรู้ตัวเลขล่วงหน้าว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ อันนี้ก็ลงให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นใครชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับ สูตรนี้ ผมทำสถิติเอาไว้ตั้งแต่งวดก่อนนะแต้มรวม2ตัวล่างนะครับสูตรอื่นเนี่ยหลุดไปหมดแล้วตั้งแต่งวดที่ออก78เนี่ยหลุดไปหมด งวดที่ออก90นะครับมีสูตรที่1เพียงแค่สูตรเดียวที่ยังเดินอยู่นะครับแล้วงวดที่90นี่มันก็เข้าใช่ไหมครับ แต้ม9แล้วงวดนี้ได้2 3 4ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่านะครับหรือมันอาจจะหลุดก็ไม่แน่เหมือนกัน ดังนั้นอยู่ที่ตัวท่านผู้ชมเอาไปพิจารณานะครับ ผมก็ชอบนะ2 3 4ครับ ถ้าไปดูสูตรมาครบ2ตัวล่างที่ลงให้ไปเมื่อสักครู่ก็จะเห็นได้ว่า คู่หลัง ที่ได้57นะครับทั้งคู่หลังเนี่ย ถ้างวดนี้มันออก57นะมันจะได้แต้ม2ทันทีนะครับ57เนี่ย มันจะได้แต้ม2แต้มนี้ ถ้า95จะได้แต้ม4 57 05 07ไม่ได้สักตัวนะครับ นี่09ก็ไม่ได้05ก็ไม่ได้07ก็ไม่ได้ มีแค่95ที่ได้แต้ม4นะครับแล้วก็57ที่ได้แต้ม2โจทย์มันมีแค่นี้นะครับ แล้วแต่ใครจะเอาไปวิเคราะห์เอานะครับ ใครจะถูกละงวดนี้นะครับเลขท้าย2ตัวล่างจะมาตัวไหน มารอดูในวันที่16นะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับสูตรมาครบ2ตัวล่างสูตรใหม่ คลิปหน้าก็รอดูนะครับเดี๋ยวจะลงสูตรไหนให้ก็รอติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ